นะเดี๋ยวก็ใจเย็นนะ เคล็ดลับในการทำ มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มจากเชฟเด็ดครับอธิบายเลยครับ
โอ้โฮ ล้างล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็มาผ่าครึ่งแกะเม็ดออกแช่น้ำเกลือ ยางมันจะเยอะนะครับเพราะว่าถ้าไม่แช่นี่เดี๋ยวมันจะดำแช่น้ำเกลือเสร็จปุ๊บ สักพักหนึ่งล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากับน้ำแช่น้ำเกลือ1คืนก่อน
แกะผ่าครึ่งเอาเม็ดออกแช่ในน้ำเกลือ
อืม คือตอนเราผ่านี่เราก็แช่น้ำเกลือด้วยใช่ไหมครับเออ
อ่า ทำเนี่ย ขณะที่ทำทั้งหมดเนี่ยอยู่ในน้ำเกลือ
ใช่ เสร็จแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็มาแช่น้ำเกลือ1คืน
เข้มขนาดไหนน้ำเกลือน่ะ
แล้วแต่ปริมาณมะม่วงหาวมะนาวโห่
อืม
นะครับแล้วก็ แช่1คืนเสร็จปุ๊บเอาออกมา เอามาคลุกกับน้ำตาลเฉย
อ๋ออืม
ๆไม่ต้องไปทำน้ำตาลเชื่อมไม่ต้องไป
เอามาจากน้ำเกลือขึ้นมาปั๊บก็คลุกกับน้ำตาลทรายเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยนะ
ใช่ สะเด็ดน้ำ น้ำตาลทรายแล้วก็คลุกๆๆกันใส่ Tupperware ยัดตู้เย็นได้เลย
แล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็น
ใช่อีกวันวัน2วันกินได้
กี่วัน ดูให้มันฉ่ำ
ใช่ใช่
น้ำตาลซึมเข้าเนื้อ
ถ้าอยากให้หวานเยอะใส่น้ำตาลเยอะถ้าอยากอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆก็
อืม อืม
ปริมาณต้องดูว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรานี่กี่กิโล
อืม อืมสมมุติว่ากิโลหนึ่งอะน้ำตาลใช้กี่กิโล กิโลได้ไหมเท่ากันได้ไหม
ส่วนมากผมจะกะเอาน่ะ
อืม
กะเอาแบบว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่กิโลหนึ่ง
อืม
น้ำตาลอาจจะ หน่อยหนึ่งอะพอให้มัน
อืม
ทั่ว
พอเคลือบ
ใช่ๆเคลือบๆ
อ่า อืม
เพราะถ้าหวานเกินมันก็จะ หวานติดลิ้นหวาน
อืม
ชุ่มเกินไป
มันไม่หวานอมเปรี้ยว
ใช่มันจะไม่อร่อย
อืม
ครับ
อืม
ไม่ต้อง
อันนี้ อันนี้คืออันนี้คือเคล็ดลับ
ใช่ๆ
ที่เป็นยังเป็นคงเป็นความลับอยู่นะครับ
<chuckles> โอ้โฮไม่รับครับไม่รับ
เพราะว่า ไม่มีสูตรอะไรเลยครับเนี่ย
<chuckles> <laughs> ลองทำดูกินครับทำง่ายๆใช่
ปริมาณอะไรก็ไม่บอกบอกอารมณ์อย่างเดียวนะครับนี่เชฟของจริงนะฮะ สรุปง่ายๆว่าคุณต้องไปลองผิดลองถูก ลองใส่มากน้อยลองชิมดู
ใช่ ใช่
แล้วก็จะถูกใจตัวเอง
ใช่จะเสียเวลาตอนผ่าครึ่งแล้วก็แกะเม็ดแค่นั้นน่ะครับ
เออ เออแต่ที่แน่ๆคือสูตรของ เชฟ
ลองดูลองดู
รายนี้นี่
ลองกินดูครับ <laughs> ครับ
ถูกปากคนมากครับ <laughs>